เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มาเจอกับเจ๊เอง Channel กันอีกแล้วนะคะเก้ค่ะโอ๊ยห่างหายกันไปนานมากไม่ได้เจอกันนานมากเกือบครึ่งทศวรรษแสงได้นะคะคุณผู้ชมคิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยเออก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้สภาวะวิกฤตนะคะแกเจ๊ก็มีงานท่วมเลยนะคะแกขางานเจ๊คืออย่างวุ่นวายมากก็ทำให้อาจจะไม่ได้ทำวิดีโอออกมาให้รับชมอะไรมากมายนะคะแกแต่วันนี้วันดีฤกษ์งามยามดีนะคะแกค่ะอ่าเลเข้ามาค่ะสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าเล่เข้ามานะคะแกค่ะตอนนี้เรามีเกมมานำเสนออีกแล้วค่ะแกอ่ะก็เป็นเกมบางคนอาจจะเคยเล่นไปแล้วเนาะแกเนาะอาจจะแบบอ้าวเจมันก็คือเกมเดิมที่มันเคยเปิดมาแล้วป้าตั้งแต่เซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยแกสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็จะแบบอุ๊ยเกมอะไรอะอะไรอย่างนี้นะคะแกค่ะอ่ะแนะนำก่อนละกันนะขอแนะนำใหม่ทั้งหมดเลยละกันนะคะฤกษ์งามยามดีมากนะตอนนี้เป็นเกม Dragon Raja นะคะแกอ่าสำหรับคนที่เคยเล่นแล้วเนี่ยเจให้ทายว่าทำไมวันนี้เราต้องมานำเสนอซ้ำอีกรอบหนึ่งรู้ไหมเอ่ยอ่ะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักให้ดูบนหน้าจอว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะแกอ่าให้ดูนิดนึงค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะจะสังเกตว่าบนหน้าจอของเจเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยค่ะคุณผู้ชมอ๋อมองไม่ผิดนะคะแกไม่ได้ฝันไปนะคะหยิกแขนตบหน้าตัวเองได้เลยค่ะแกเออสำหรับเมนูที่เป็นภาษาไทยบนหน้าจอนี้นะคะแกเนื่องจากว่าตอนนี้เกม Dragon Raja ที่เป็นเซิร์ฟ SEA นั่นเองค่ะอ๋อซึ่งก็ต้องขอบคุณค่ายเกมเลยนะคะแกที่ให้เจได้มีส่วนร่วมในการทดสอบในครั้งนี้นะคะอย่าเพิ่งขอลงขอลิงก์นะคะแกขาช่วงอ่ารู้สึกว่าเกมมันจะอยู่ช่วงทดสอบอยู่นะคะเขาจะเลือกผู้เข้าเข้าร่วมหรือเปล่าอันนี้เจ๊ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาส่งคำเชิญให้เจ๊เข้ามาทดสอบนะคะเจ๊ก็อ่ะเข้ามาลองให้เขานิดนึงเนาะอ่ะอยู่ดีๆก็มีงานเข้าอ่ะนะคะแกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราเข้าไปดูในตัวเกมนี้เลยกันดีกว่าค่ะว่าจะแซ่บแค่ไหนนะคะแกเกมนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านางเป็นเกมแนวแบบ MMORPG นะคะแกที่เน้นความเป็นแบบ community อ่าเน้นเป็นแบบความจินตนาการเว่นเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะใครที่อาจจะชอบความแบบบู๊อย่างเดียวเข้ามาแล้วกดสู้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบอาจจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เนาะแกเนาะเอาว่ากันตรงๆเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแบบแบบเน้น community สังคมอ่าจินตนาการนะคะแกเป็นเกมแบบสไตล์แบบสไตล์พวกเกมญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยบวกพวกเกมเกาหลีทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแกอะเรามาดูสายอาชีพกันก่อนเลยดีกว่านะคะแกระบบ Unreal Engine คืองดงามมากนี่ขนาดกราฟิกเครื่องไม่เต็มนะเนี่ยโอ้โหคุณพระหูแตกมากนะคะอันนี้จะเป็นนักดาบเนาะอาชีพหนึ่งอ่ะมันจะสวิปได้ได้ได้สองอาชีพมันเหมือนกับมันจะมีสองหน้าที่ในอาชีพเดียวกันนะคะแกอย่างเช่นนักดาบเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งสายแท้งแล้วก็เป็นนักรบไปในตัวมันจะมี skill สอง part ให้เรากดใช้นะคะอ่าอันนี้ Ranger นะคะ Ranger เนี่ยรู้สึกว่าจะมี skill ในการวางกับดักด้วยแล้วก็เป็น skill ปืนคู่ที่ใช้ในการยิงไกล อ่า อันนี้เป็นนักเวท นักเวทเกมนี้คือเลิศมาก คือถ้าเกิดคุณเลือกนักเวทคุณจะได้ assassin ไปในตัวด้วย อ๋อ เพราะว่านักเวทมันสามารถสลับหมวดเป็น assassin ได้ คือเลิศมากเลยเจ๊จะเข้าไปเล่นให้ดูนะคะ เรามาดูสายสุดท้ายกันดีกว่าค่ะอ่ะสายนี้ก็มีความแปลกอีกแล้วค่ะแก อันนี้เป็น support นะคะ เป็น supporter ค่ะแกค่ะอ่าทำหน้าที่ในส่วนของการ buff นะคะแก แล้วก็ในส่วนของการฮิวเลือดนั่นเองค่ะแก ก็เป็นแบบสายพระอะไรอย่างนี้เนาะ ใครชอบสายแบบ support อะไรเงี้ยก็เล่นสายอย่างนี้ได้ แต่ความโดดเด่นของมันก็คือ skill ของนางเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเป็นคนคู่ อ๋อ เป็นการอัญเชิญวิญญาณที่เป็นฝาแฝดของตัวเองมาช่วยต่อสู้เหมือนเป็น summon น่ะ เป็นอะไรที่มันดูแบบ แหวกแนวดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ยแก เราจะเล่นคลาสไหนดีล่ะ เอา assassin ดีไหม เรา assassin ดีกว่าเพื่อความดูความแบบยิ่งใหญ่ของอลังการงานสร้างของตัวกราฟิกนะคะแก ก็มีให้เลือกหมดเลยนะ ทั้งเพศชายนะคะ อ่าสำหรับใครเป็นสายแบบโชตะอะไรอย่างนี้ก็มีให้เลือกนะคะ อ่า เพศหญิง อ่า มองก้นตัวละครวนไปอีโด ปรับนมได้ไม่ต้องกลัวค่ะ สายโลลินะคะแก อีพวกสิบแปดบวก อีพวกชอบกินเด็กนะคะ อีพวกนี้ต้องขังคุกค่ะ เลิศ อ๋อ ฉันเอาสายโลลิแล้วกันเนาะ เราจะเป็นมาโดกะซัง อ่า เลือกเลยค่ะ หุยแก เราจะต้องเอาทรงผมที่มันดูเป็นแบบสาวน้อยเวทมนต์หน่อยอะ ดูดิแกมีความเลิศมากที่มันเป็นภาษาไทยอะแก สวยไหม เลิศเนาะ อ่านออกหมดเลย คือแบบ โอ๊ย ขนลุกอะเจ๊ติดตามเล่นตั้งแต่เซิร์ฟไต้หวันนะคะ เซิร์ฟ อี ยู ก็เล่นนะคะ แล้วก็มาเซิร์ฟนี้ก็ต้องไม่พลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าพยายามจะเล่นให้เป็นหลายรอบมาก แต่อาจจะด้วยความติดในส่วนของเรื่องของภาษาอะไรเงี้ยทำให้เราเล่นได้แบบ มันไม่เต็ม steam อะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะหาของยังไง มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ เราไม่สามารถ enjoy ไปกับเกมได้แบบเต็มที่วันนี้แหละ แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเลือกทรงผมก่อนนะคะ เฮ้ยฉันชอบทรงผมเนี้ยแกดูแบบตอแหลมากอ่ะ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยนะแก ไม่ว่าเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ สีชมพูแล้วกันนะคะ อ่ะ ทำไฮไลท์ได้ด้วย ไฮไลท์สีอะไรดีอะ อุ้ยมีโบสีขาว คือเลิศมาก เอาโบสีอะไรดี โบสีขาวแล้วกัน สวยนะคะ อ่ะ หน้าตาคิ้วเคิร์ลก็สามารถแต่งได้ตามสไตล์แบบอิสระเสรีมาก ปรับนงปรับหน้าได้ด้วยนะแกนะ สวยไหม อ๋อ เมคอัพเบาๆแล้วกันนะคะ อันนี้คือพวกโครงหน้าตาหูจมูกปาก ใครที่ปรับเก่งๆ ศัลยกรรมเก่งๆ ก็มาปรับมาฉีดโบท็อกซ์กันตรงนี้ได้ เลิศ นะคะ อันนี้เป็นลักษณะตัวเนาะ ส่วนทรงส่วนสูงอะไรอย่างเงี้ยแก เราเอาตัวแค่นี้ก็แล้วกันนะ เราจะเอาตัวเล็กๆ อ๋อ น่ารักอะนะคะ เราปรับสามารถปรับไหล่ปรับนมปรับตูดปรับอะไรได้หมดเลยเนาะ แต่ว่าเจ๊ยังจะไม่ปรับเยอะแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการเสียนาฬิกาไปเยอะนะแกเนาะ อ่ะ เราเข้าเกมก่อนแล้วกันไป โอ้ยทุกอย่างเป็นภาษาไทย โอ้ยแต่เจ๊มีความติดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวระบบฟอนต์มันอาจจะแบบ เล็กไปนิดหนึ่งว่าปะ แต่ว่าอ่านได้นะ โอเคอยู่สบายตาอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวหนังสือมันเล็กมันทำให้เราเห็นอะไรในเกมที่แบบมันมากขึ้นตัวหนังสือมันไม่ได้บังเกมอะไรอย่างเงี้ยแก มาแล้วค่ะ หืม อืม ภาพสวยมาก สิบสิบสิบไปเลยแก เอาอีหอยเจ๊ขอเบาเสียงสักขีดหนึ่งได้ไหม คือลำโพงจะแตกเวอร์ มาแล้วค่ะ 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 อุ้ยอุ้ยหอยหมากัด อืม แม่มาแล้ว น่าเอาไปเลี้ยงเนาะอีตัวเนี้ย อุ้ยสวยมาก ดูเป็นสาวน้อยเวทมนต์มากค่ะแก เจ๊เป็นแบบเป็นติ่งสาวน้อยเวทมนต์นะคะ ชอบดูแบบเกี่ยวกับสาวน้อยเวทมนต์มาก มา สู้ค่ะลูก อย่าไปยอมมันค่ะ อย่าไปยอมมันค่ะ ถ้าฆ่ามันไม่ได้ก็จับหมาเป็นผัวเลยนะคะ โอ๊ย เฮ้ยมีคนมาช่วยด้วยอ่ะ อาเลิศมาก เดี๋ยวเจ๊จะให้ดูในความ action ของของตัวเกมก่อนนะกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ นี่ละกันเนาะ มันจะเป็นการล็อกมุมมองช่วยปรับอัตโนมัติในการต่อสู้ แล้วก็ไม่รบกวนการเคลื่อนไหวเลยในการต่อสู้เราเอาแบบล็อกอัตโนมัติละกันจะได้เล่นง่ายๆนะคะ อ่า ลักษณะก็เป็นแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยพลังใส่นางไปก่อนนะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ปล่อยปล่อยพลังไปค่ะ ปล่อยพลังไป เออ ไว้แกนางมากันละเพียบเลยค่ะ อ่า เราจะมี skill อยู่เห็นไหมคะแก อันนี้คือเป็น skill ของเวท เห็นไหม skill ของเวทจำไม่ได้ละอะไรเป็นอะไรบ้าง อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สลับหมวดเป็น assassin อ่า เห็นไหม อ่ะ ฟันไป ฟันไป นี่เลิศ แล้วก็สลับโหมดมาเป็นนักเวทเหมือนเดิมได้ คือเลิศมากอ่ะ คืออาชีพเดียวอะสามารถสลับได้สองโหมด คือแบบอะไรจะเบอร์นั้น คือดีมาก อ่านะคะ แล้วก็ ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
Tomorrow is Christmas.
ตามหัวใจของคุณเพื่อเลือกคำตอบ ตัวเลือกของคุณจะมีผลกับพล็อต ก็คือตัวเลือกของในการตอบคำถามของเราในแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ย มันจะมีผลต่อต่อเนื้อเรื่องใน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 ที่จะแบบอันดับต่อไปที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะอาจจะมีผลในส่วนของลำดับนิสัยใจคอของตัวละครของเราด้วยนั่นเองนะคะแก อ่า เอิมฉันยังหลับไม่ตื่นอ่ะฉันลืมไปหมดแล้วอ่ะฉันลืมไปหมดแล้วแล้วกันนะคะแก เนี่ยมันมีความสนุกตรงเนี้ยแกพูดด้วยความตื่นเต้นน่ะ
How could you forget? Director Herzog said that whoever performs best today go to the capital to study.
เราจะได้ enjoy กับ เนื้อเรื่องในเกมอะไรอย่างเงี้ยแก ขึ้นบัตรอวยพรให้กับเรนาด้าอ่ะ ขึ้นไป ค่ะ
Your clothes are on that chair.
Come out once you've changed.
อื ม
Zed should be waiting outside.
หยิบเสื้อผ้ามาใส่นะคะ แก นี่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 เรามีเสื้อผ้าด้วย อ่ะหยิบก่อนนะคะ น่ารักไหมอ่ะ อ่ะใส่เลย จะบอกว่าเกมนี้มันมีการปลดล็อกชุดแฟชั่นให้เราเรื่อยๆด้วยนะคะ แก ครั้งที่เราปลดล็อกชุดเขาเรียกว่าชุดเกราะเนาะ ชุดเกราะที่เราหาตามดันอะไรเงี้ย ปลดล็อกเป็นเกรดสูงนะคะ ตามที่กำหนด เราก็จะได้ชุดนั้นนะกลายมาเป็น costume ให้เราใส่ด้วย คือเกมนี้หาชุด costume แบบที่เป็นแฟชั่นเองก็ได้เติมก็ได้ คือหลากหลายทางมาก เจ๊มีความรู้สึกแบบว่าฟินมากแก แล้วคือระบบเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยอ่ะ คือเลิศมากแก อ้ายตายแล้ว ไม่ไหวแล้ว มาขิงให้ดู มาขิงให้อิจฉาเล่น ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีคนเล่นอยู่เยอะแค่ไหนนะคะแกอะเดี๋ยวเจ๊ขอเล่นเกี่ยวกับหมวด Tutorial ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในโหมดเกมจริงว่ามันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ แกอะพักก่อน แม่บอกให้เธอพักก่อน
Favor with Lady Luck.
อ่าละค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ข้ามผ่านบททดสอบกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือทำโหมด Tutorial เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ได้มาถึงคอนเทนต์ของตัวเกมจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชม อ๋อยมีความตื่นเต้นมากเลยอ่ะเจ๊มีความรู้สึกว่ามันแบบ มันมีความแบบมันเป็นภาษาไทยอ่ะแก โอ๊ยฟินมาก อ่ะเดี๋ยวเจ๊ให้ดูชุดก่อนนะคะ นี่ อันนี้เป็นชุด costume ชุดแรกที่เจ๊ได้มาเลยอ่ะ คือสวยมาก ดูสิ เฮ้ยน่ารักมากอ่ะแก ภาพสวยมากค่ะคุณผู้ชม คือดีมากอ่ะ เรามาดูระบบ costume ก่อนนะคะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอสำหรับสายแฟชั่นมากค่ะ อ่ะ ระบบ costume เนี่ยจะสังเกตว่าจะมีชุดที่ค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ยเยอะเวอร์อะ เวอร์วังอลังการมากนะคะแก ชุดพวกนี้สังเกตว่ามันจะมีค่าข้างล่างเห็นไหมคะ ค่าร่าเริง ค่าน่ารัก ดูที่แถบด้านขวาล่างเห็นไหมคะ จะมีเขียนว่าค่าร่าเริง ค่าน่ารักอบอุ่นเห็นไหมคะแก จะบอกว่าอะไรรู้ไหม จะบอกว่าเกมนี้มันมีในส่วนของเรื่องอุณหภูมินะคะ แล้วก็สภาพอากาศของของโลกที่เราอยู่ด้วยนั่นเองค่ะแก อ่า ซึ่งสภาพอากาศแต่ละสภาพอย่างเช่นอากาศหนาวฝนตกอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ตัวละครของเรามีความสามารถที่ลดลงนะคะ แกค่ะ ตามเอฟเฟกต์ของแต่ละอุณหภูมิ แต่ละสภาพอากาศนั่นเองแก เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้ตัวละครของเรานะคะ ได้รับผลกระทบเนี่ย เราต้องทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาลที่เกิดขึ้นจริงในเวลานี้ค่ะแกค่ะ อ่า อย่างเช่นตอนนี้นะคะ เป็นอากาศร้อนใช่ไหมคะแกอ่ะ ตอนนี้เราก็ใส่เสื้อผ้าถูกอยู่ มันก็อยากอาจจะยังไม่ขึ้นแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้นะคะ ไป เราไปทำหมวดเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่านะคะ อ่ะ ทีนี้ชุด costume ที่เยอะๆพวกนี้เราจะทำการปลดล็อกมันได้ยังไง อุ้ยน่ารักทุกอันเลยอะ so cute มาก ดูสิ อ่ะ มันก็จะมีช่องทางการปลดล็อกเห็นไหมคะแกที่มุมขวาล่างของเรากดปลดล็อกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะบอกว่า ปลดได้ที่ไหนบ้างนะคะแก บางชุดชุดบางชุดเนี่ยมันปลดล็อกตามเลเวลค่ะแกค่ะเออ ก็อย่างเช่นว่าเราได้ชุดนี้มานะคะ แกเราถึงเลเวลนี้แล้วเราก็ไป drop ได้ชุดนี้มาใส่เป็นชุดเกราะของเรา เราก็ได้ชุดนั้นอะมาเป็นชุด costume ด้วยนั่นเองค่ะแก เออเลิศเนาะขึ้นอยู่กับว่าชุดไหนเนี่ยอย่างชุดนี้นะคะ แกค่ะสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะคะ แกระดับสีม่วงนะคะ สีม่วงขึ้นไปจะสามารถทำการปลดล็อกชุดนี้ได้นะคะ แกก็หมายความว่าถ้าเราหาชุดสีม่วงนะคะ อ่าที่เป็นเกรดสีม่วงเนาะเป็นชุดเลเวลห้าสิบก็จะสามารถทำการปลดล็อกชุดนี้ได้นั่นเองค่ะแกแล้วก็จะได้มาเป็น costume อ่ะเราสามารถเปลี่ยนให้เป็นแสดงผล costume ไหนก็ได้นะคะ ไม่มีผลต่ออ่า status พื้นฐานของตัวละครเนาะจะมีผลต่อความอบอุ่นความสวยงามอะไรเงี้ยนะคะ แกของตัวละครแทนนะคะอ่ะเลิศเนาะอ่ะไปทำ community ต่อดีกว่า อนาคตนะแกมันจะมีบ้านให้อยู่นะคะ มีแบบ community กับเพื่อนแบบเยอะแยะมากมายอ่ะคือสนุกเอาจริงๆ เรายิ่งเป็นภาษาไทยด้วยแล้วเนี่ย ยิ่งคือแบบเลิศเกิดอะไรขึ้นมาแล้วผู้ชายของเรื่อง โอ๊ยอีหอยตกใจริคาโต้นะคะ นักเรียนสายเลือดระดับ S ของโรงเรียนนะคะ แกอุ๊ยอ่านไม่ทันน่ะอ่ะนางเอกอย่างเราต้องออกโรงแล้วนะคะ มีคนกำลังเดือดร้อนมาโดกะซังต้องเข้าไปช่วยแล้วแหละค่ะ
What's that?
อุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ยอีดอกเห็นกางเกงในกูอีก
Help!
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
Help me get rid of these death servitors!
อือหือนี่ฮะแมนมาก คืออะไรมาปกป้อง ให้ผู้หญิงตัวเล็กๆปกป้องผู้ชายเนี่ยนะฮัลโหลได้ค่ะแม่จะสู้ค่ะสู้กับพวกมันเนาะไปมาเลยสู้ค่ะสู้ค่ะนี่นี่เป็นยังไงล่ะคะแรกๆ skill มันอาจจะยังแบบไม่ค่อยชัดเจนเนาะเลเวลหลังๆ skill มันจะดูมีความแบบอลังการงานสร้างขึ้นนะคะแกอ่ะปลดมาแล้วนะคะ
Buy water for me.
ชอบมากเลยอ่ะด้วยความที่เป็นภาษาไทยอ่ะเราจะสามารถทำ ไกด์ออกมาได้ด้วยนะคะแกค่ะอ๋อ
From the vending machine. Over there.
นางหิวน้ำไปกดน้ำก่อนนะคะนี่โอ้ยแกจะสังเกตว่ามันมีตู้น้ำให้กดด้วยเห็นไหมสามารถกดน้ำกินได้ด้วยนะคะน้ำพวกนี้ทำอะไรได้นะคะแกน้ำพวกนี้บางน้ำเนี่ยมันจะมีค่าของเขาเรียกว่าความอบอุ่นน้ำเย็นน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแกไว้กินแบบสำหรับแต่ละสภาพอากาศจะทำให้ตัวเราอบอุ่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยลดค่าความหนาวในตัวละครได้ด้วยนะคะนี่คือประโยชน์ของน้ำนั่นเองเออเลิศเนาะอ่ะซื้อแล้วอะซื้อแล้วก็เอาไปให้นางกินก่อนนะคะวิ่งมาไกลอีดอกวิ่งมาแบบสี่คูณร้อยวิ่งเหนื่อยมากที่วิ่งราวไม่เห็นเหนื่อยอย่างนี้เลยวิ่งไปก่อนนะคะแกแกขาฉันใหญ่มากเลยอะขาฉันแบบเป็นขาหมูเลยอะแกโรลี่จำเป็นต้องเป็นต้องขาหมูขนาดนี้ไหม
Soda!
อ่า เดี๋ยวอีกมีอีก
Don't I can't think of a single student who can't do much my Oh, by the way, quite a few death servitors might Still be hanging around the campus, so you best level up your skills.
ระบบหนึ่งที่จะนำเสนอเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อ่ะตอนนี้ปลด skill มาค่อนข้างที่จะแบบ ตอนนี้ skill เราค่อนข้างที่จะแบบครบเครื่องแล้วนะคะ อ่า ระบบ skill เปิดแล้ว นี่คือระบบ skill ของเรานั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะมีระบบของกับการประทับตา ระบบ rune ระบบของ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ แถบด้านขวาเนี่ยจะเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้คือเลเวลแรกๆอยู่ก็ยังไม่ปลดอยู่นะคะ ระบบเยอะมากสะใจแน่นอน confirm ค่ะ
Power up! Let's go show those death servitors what's what.
ทำไมเจอวยจังวะ เจอวยสิ เจชอบมากเกมเนี้ย เจบอกเลยนะคะ เจไปซุ่มตั้งนาน แต่ที่ไม่ได้ทำไกด์ออกมาเพราะว่าอาจจะติดด้วยเรื่องของภาษานั่นเอง ต่อไปนี้จะมีไกด์ออกมาให้ดูแล้วด้วย ดีใจเวอร์ ถ้ามีเวลานะ อืม ต้องปลดมอไซค์ให้ฉันแล้วแหละแก อู้อีปีศาจพวกนี้มาได้ยังไง นี่แน่ ตายแน่ๆ อืม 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 สู้ค่ะ อืม ลื่นมากคุณผู้ชม เซิร์ฟแบบโอเคมากนะคะแก แต่เจ๊ไม่ได้เปิดกราฟิกสุดนะ เพราะว่าอัดวิดีโอไปด้วยมันอาจจะกินสเปคนิดนึงนะคะ แกก็ขอเป็นกราฟิกที่แบบกลางๆแล้วกันเนาะ เนี่ยขนาดกราฟิกกลางๆยังสวยขนาดนี้เลยคุณผู้ชม อืม ถ้ากราฟิกแบบเต็มเนี่ยรับรองว่าสวยเสร็จเผ็ดสะดาวแน่นอนค่ะแก ไปค่ะรอด้วยค่ะ ใส่กางเกงในสีอะไรอะขอดูหน่อยได้ไหมอุ๊ย แกฉันไม่ได้ใส่กางเกงในเหรอ อ๋อ ฉันใส่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเลกกิ้งเหรอ เป็นสเตย์ใช่ไหม ตกใจหน่อยนึกว่าไม่ได้ใส่กางเกงในตูดเป็นสีเนื้อเลย น่ารักมากอะ ชอบมาก
This is strange. Aneki! Looks like she's not here. Let's send her a message and ask where she is.
อ่า โนโน อ๋อ
This is the college communicator.
อันนี้เป็นอีกระบบหนึ่งนะคะแก
I'll talk.
ก็คือว่าเมื่อเราทำการมี มีความสัมพันธ์ ไม่ใช่มีเพศสัมพันธ์นะ มีความสัมพันธ์กับตัวละครแล้วเนี่ย เราจะสามารถส่งข้อความ message แบบตัว มันอาจจะมีแบบตัวละครในเกมอ่ะ มันทักมาหาเราเว้ย มาคุยกับเราอะไรเงี้ย เราสามารถส่งข้อความคุยกับนางได้ด้วย คือดีมากอ่ะ เป็นระบบแบบ คือดี คือฉันชอบมากนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มันก็จะเลือกว่าเราจะตอบอะไรนะคะ พี่สาวขอเก็บเจ้าเดดพูลน่ารำคาญพวกนี้ก่อนแล้วจะไปหานะคะ อ่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ พวกเราจะรออยู่ตรงนี้ อ่า เราก็ได้ฝา เราก็ได้แบบอุปนิสัยเพิ่มขึ้นเห็นไหม เอาอะไรดี ฉันจะดูแลเขาเอง อ่ะ ฉันจะดูแลผู้ชายคนนี้เองนะคะ เฮ้ย เป็น เป็นภาษาไทยแล้วคือสนุกอะ ชอบ หมดยัง อ่ะ ตอบไม่ได้แล้วก็จะปิดแล้วนะคะ ปิดการสนทนานะ ก็จะอยู่ตรง ตรงนี้เพื่อน มันก็จะมีเขาเรียกว่ารายชื่อเพื่อน แล้วก็รายชื่อ เอ็น พี ซี ที่เราแบบ ที่เราแบบสนิทด้วยก็จะอยู่แถวๆนี้นะคะแก และที่สำคัญตรงนี้มันมีในส่วนของ community ที่เป็นแบบ Facebook อะ คล้ายๆ Facebook ของเกมอะ คือมีนะเว้ย ดีมาก อันนี้ต้องเวลยี่สิบสี่ถึงจะปลดล็อกได้นะคะ ไม่ใช่เป็นเหมือนกับเป็นโซเชียลคล้ายๆ Facebook เลย แต่เป็นของในเกม สามารถโพสต์ลงโพสต์รูปได้ คือแบบ โอ๊ย หรรษาเวอร์
Okay.
Let's do what she says. We'll wait for her.
เนี่ยระบบมันเยอะจนเราไม่สามารถแบบแนะนำได้หมดอะอะไรอย่างนี้นะคะ อุ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วตัวละครออกมาเรื่อยๆแล้วค่ะ คือสายโซโล่ก็ไม่เหงาอะบอกเลย โอ้ยเป็นผู้ชายที่ขวัญอ่อนมากแก ฉันชอบฉันชอบผู้ชายขวัญอ่อน ฉันชอบมีความน่ารักอะอยากได้ทำหัวมาก ผู้หญิงคนนี้ชื่อโนโน่นะคะ อ่า อุ๊ย ซีซ่า ซีซ่าตายละ อันนี้คือเป็นลูกสาวหรือเปล่าทำไมชื่อซีซ่า โอ้โหเท่มากแก เราน่าจะเล่นปืนเนาะ ปืนเท่มาก มันเหมือนกับเป็น เอ็น พี ซี ที่แบบประจำคลาสอะแก นึกออกปะ อ่ะ เดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะปลดล็อกระบบใหม่อีกระบบหนึ่งแล้วนะคะ แกขา
We just saw a
So, if you can find, I we will.
เดี๋ยวขอทำการแบบสคง skip ไปก่อนละกันเนาะ
Uh.
พวกเนื้อเรื่องนะคะเนื่องจากเป็นเซิร์ฟ
All students are to provide reinforcements to the college square.
test เนาะ เดี๋ยวเล่นเซิร์ฟจริง แล้วค่อยไปตามติดพิชิตเนื้อเรื่องกันอีกทีหนึ่งนะคะแก
Advanced. Hey, newbie, know how to ride a motorcycle?
อุ๊ย นี่ นี่คือระบบใหม่นะ คือระบบสัตว์ขี่ของเกมนั่นเองแกนำเสนอเวอร์
And make sure you.
เกมเนี้ยคือมันจะมีสัตว์ขี่เหมือนพวกเกม เอ็ม เอ็ม โอ Open World ทั่วไปนั่นแหละ แต่เกมเนี้ยแนวมันเป็นแนวไซไฟไง สัตว์ขี่ก็จะดูแบบเป็นมอไซค์ เป็นยานพาหนะ เป็นแบบโลกอนาคตอะ คือชอบ ฉันเอาคันสีดำแล้วละกันสวยนะคะ อืม อ่า อุ้ยสวยมาก โอ้ my god ไปกันเลยค่ะ อืม แว้นก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวซูมจะออกแป๊บนึงนะคะ เฮ้ย คือดีเวอร์ ขับตามกันไปก่อนนะคะแก เดี๋ยวมีระบบ อ่า มีระบบพาหนะให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจบหมวดนี้ เดี๋ยวเจ๊พาไปดูหมวดพาหนะกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราดูบ้างเนาะ คือลักษณะของ ของ quest เกมเนี้ย การเดิน quest ของเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไป คือจะเดินไปตาม map แล้วก็ตีลุยมอนไปเรื่อยๆตาม map ใช่ไหมคะ แต่ว่าเกมเนี้ยมันจะเป็นเกมแนวแบบว่าไปตามเนื้อเรื่องไปตาม story ของเขาค่ะ อ่า เราจะไม่ได้แบบมีมอนแบบให้ฟาร์มเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเหมือนเกมทั่วไปอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ skip ไปก่อนนะคะ อ่า อันนี้เรามาอยู่ในหมวดของเนื้อเรื่องแล้วนะคะ แกแป๊บนึงนะคะ อันนี้ต้องทำอะไรอ่ะ อ่ะ ต้องโหนตรงนี้ไปนะคะแก คือลักษณะการเล่นของตัวเกมมันมีอะไรที่แบบถึงเป็น เอ็ม โอ มันมีแนว มันมี auto นะคะแก แต่ว่าด้วยความแปลกใหม่แล้วก็ระบบที่มันค่อนข้างที่จะ เยอะมากอะทำให้ความ auto ของมันดูแบบ ดูเป็นตัวประกอบไปเลยอะไม่ได้ชูจุดเด่นมากมายอะไรเลย เอาจริงๆ เล่นเองคือสนุกมาก อ่ะ กดผิดนะคะ อืม ภาพคือแบบ ภาพคือแบบ โอ้ย ภาพคือสวยมากอะแก โอ้ย สวยจริงๆอะ เดี๋ยวเจ๊ขอถ่ายรูปมุมนี้ก่อนได้ไหมอะ มันถ่ายได้ไหมอะ โอ้ยฟินนี่คือมีความขิงมากนะคะ อันนี้คือถ่ายยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอก่อนนะคะ อ่า เซฟไว้เฉพาะตรงนี้ละกัน แล้วก็ถ่ายรูป อ่า เราได้รูปปกแล้ว คือแบบ อุ้ยสวยมาก อนุญาตก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะจบบทนี้ไปแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะ มันจะเป็นหมวดของตัวพาหนะนั่นเองนะคะ แกพาหนะเนี่ยเราสามารถเลือกขี่ได้เนาะ มันก็จะมี stat บอกอยู่นิดนึงนะคะ แก ยิ่งเกรดสูงๆ stat ยิ่งเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราต้องลองไปเทียบ stat ดูอีกทีนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าไฮไลท์ของพาหนะเกมนี้คือมันสามารถปรับแต่งได้ ไม่ว่าจะเป็นสี เห็นไหม เราสามารถแต่งสีเป็นแบบชิ้นส่วนได้ อยากชิ้นไหนจะเอาสีไหน คือแบบดีมาก อ่ะ ปิดก่อนนะคะ อ่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ แกเรายังสามารถอัปเกรดตัวรถได้นะคะ อ่ะ เห็นไหม เสริมขึ้นมาได้ว่าจะเอาแบบรูปร่างลักษณะไหน เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างลักษณะของตัวพาหนะของเราได้ทั้งหมดเลยแก คือดีมากนะคะ แล้วก็สามารถแบบเขาเรียกว่า up level นะคะ เลี้ยงดูพาหนะของเราให้มีระดับที่สูงขึ้นได้นะคะ แกดูสิ แบบใครชอบอันไหนก็คือไปไปแต่งอันนั้นนะ อารมณ์แบบเหมือนแต่งรถแต่งพาหนะของตัวเองเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือดีมากอะชอบ ดูดิ บางพาหนะเนี่ยคือทำให้เราบินได้ด้วยนะแก คือเลิศเวอร์ อันนี้บินได้นะ เวลาขี่สเก็ตบอร์ดเราจะบินขึ้นฟ้าไปเลยนะคะ เลิศมาก อืม present ได้แบบกระแทกใจมากอะ คือต้องเล่นแล้วแหละบอกตรงๆนะคะ ระบงระบบ dungeon อะไรก็มีให้ปกติเนาะ จับคู่ปาร์ตี้ลง dungeon นะคะ guild war พี วี พี มีหมดนะคะ แต่ที่มีมากกว่าเกม เอ็ม เอ็ม โอ อื่นๆทั่วไปเลยนะคะ ก็คือระบบ community ที่ที่จะรองรับการแบบ community กับเพื่อนๆได้ค่อนข้างที่จะสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการมีบ้านให้อยู่ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แก เลิศ มาแล้วค่ะ ถึงเวลาที่ไม่ต้องสู้แล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นโหมด Assassin นะคะ อุ๊ย เกมนี้มีดงมี dash หลบอะไรก็ได้นะคะ แกมีกระโดดหลบอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ คือตัว gameplay ค่อนข้างที่จะแบบเร็วมาก นี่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 เนี่ย อุ้ยมันอะเวอร์เวอร์เวอร์มาก ดอกตายค่ะ อ่ะกลับร่างเดิม นี่กลับมาเป็นร่างเทพธิดาผู้พิทักษ์เหมือนเดิมนะคะ หุยยังไม่หมด อีปอบตื้อเก่ง แม่สวยก็อย่างนี้แหละ อืม โจมตีเลยค่ะ อืมโอ้ย gameplay มันคือเร็วมากนะคะ สเปคเครื่องนี้ต้องแบบในระดับหนึ่งเลยเด้อ อ่า อันนี้คือบอสใช่ไหมอ่ะใช่จริงๆด้วยตายแล้วคุณพระฉันจะอยู่กับนางได้ไหมเนี่ย สู้ค่ะสู้ อุ้ยหลบ นะเลิศ หอยเรียบร้อยโอ้ยเลิศดีเวอร์ เอาละค่ะก็จบกันลงไปแล้วนะคะแกค่ะสำหรับคลิปการแนะนำเกม Dragon Raja นั่นเองค่ะแกอ่าเน้นย้ำนะคะแกค่ะอย่าลืมไปลงทะเบียนกันได้ที่ลิงก์ข้างล่างคลิปวิดีโอของเจนี้นะคะแกที่จะได้มาร่วมสนุกกันในวันที่เซิร์ฟเปิดนั่นเองค่ะแกอ่าและสำหรับที่ใครเล่นอยู่ตอนนี้นะคะแกอยากได้ไกด์อะไรหรือว่ามีความสงสัยในระบบไหนนะคะเนื่องจากเจ๊เนี่ยได้เข้ามาทดสอบในในเซิร์ฟที่เป็นภาษาไทยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้คลิปในใครอยากได้ไกด์อะไรก็มาคอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวเจ๊จะเข้าเข้าไปดูให้ว่าระบบไหนมาทำอะไรได้บ้างแล้วเจ๊ก็จะมาแนะนำอธิบายแล้วก็ไกด์ให้นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นต่อไปนั่นเองค่ะแกอ๋อสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแกค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมเจ๊มาโดยตลอดนะคะขอโทษที่ห่างหายไปและต่อไปนี้เราอาจจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะคะแกอ๋อสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจ๊หาปุ่มบ๊ายบายไม่เจออ่ะแป๊บหนึ่งนะ บ๊ายบายยังไงก็ไม่รู้นะคะแกแป๊บหนึ่ง อ่ะ บ๊ายบาย